โอ้ยสาวสวยมากเลยท่านผู้ชม คนอินเดียเนี่ยส่วนใหญ่จะเที่ยวเรือดินเนอร์ เยอะมากเลย นี่แหละครับเที่ยวเรือประเทศไทย เรือดินเนอร์ ของประเทศไทยเนี่ยเที่ยวแล้วก็สนุกสนานเห็นไหมครับ ฝรั่งถ่ายรูปกันใหญ่เลยท่านผู้ชม น้ำพุไอคอนสยามสวยงามมาก คนเยอะมากจริงๆ โอ้โห อันนี้อัลบั้มน้ำพุไอคอนสยามเนี่ย สวยงามมากครับ โอ้โห ดูนี่ ฝรั่งเขาเจ้าขี่รถเข็นเนี่ย รถเข็นอันนี้บังคับไปได้เลยนะโอ้โหสุดยอดมากเลย เจ้าก็เดินมาเยอะมากเลยโอ้ ขึ้นมาก็เต้นด้วยเต้นเต้น <laughs> โอ้ คนอินเดียก็ยังเต้นเลยท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นน้ำพุไอคอนสยามท่านผู้ชมแต่ เป็นธงชาติไทยเนาะ
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะไอคอนสยามตอกย้ำจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยรังสรรค์การแสดงระบำสายน้ำผสมผสานแสงสีเสียงและมัลติมีเดีย
ธงชาติไทยเนี่ยจบไปแล้วนะ คนก็นั่งดูกันเต็มเลย อันนี้เขาจะเปิดแบบใหญ่ๆเลยท่านผู้ชม คนมารอดูกันเยอะมากเลย
ที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ตอนนี้เรือดินเนอร์ปุปิกาเข้ามาแล้วท่านผู้ชมนะ อยู่ท่าที่4ไอคอนสยาม โอ้ <laughs> โบเต้นเด้อวันนี้ท่านผู้ชมนะ วันนี้ไม่เต้นเลยนะ ปุปิกา แต่ภาษาอังกฤษเขาอ่านจากไหนเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ก็อ่านไม่ออก ตอนนี้ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเรือปุปิกาจำนวนผู้โดยสารก็291คน ก็เยอะมากพอสมควรเด้อท่านผู้ชมเดินเห็นไหมครับ เขาเริ่มทยอยเดินกันมาแล้วโอ้ โหสาวสวยมากเลยท่านผู้ชม คนอินเดียเนี่ยส่วนใหญ่จะเที่ยวเรือดินเนอร์ เยอะมากเลย โอ้เขาเจ้าเที่ยวกันท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นหม่องนะหม่องแปะบัตรไว้เนาะ หม่องแปะบัตรไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ เยอะมากๆ พุปีกาเนี่ยก็เยอะมากนะท่านผู้ชมเลย นี่แหละครับเที่ยวเรือประเทศไทย เรือดินเนอร์ ของประเทศไทยเนี่ยเที่ยวแล้วก็สนุกสนานเห็นไหมครับหลายคนมากมาย โอ้โห แปะแปะกัน แล้วก็หลายประเทศมากๆมาเที่ยวเรือประเทศไทย โอ้ เยอะมากมาก นี่ครับพระเจ้าก็เดินมาแบบนี้เลยท่านผู้ชม โอ้ พระไทยก็อยู่มองกลางเต็นท์เนาะพระเจ้ากลางเต็นท์ไว้ หลบแดดหลบฝน นี่ครับฝรั่งหล่อมาก โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> เห็นไหมครับเขาเจ้าเดินขึ้นมาเยอะมากๆเลย291คน ก็เยอะมากเด้อท่านผู้ชมเลย ตอนนี้ก็เดินตามหลังเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าเดินไปเข้าห้างไอคอนสยามแล้วก็ไปถนน อยู่หน้าห้างไอคอนสยามมีรถรับส่ง รถตุ๊กตุ๊กรถแท็กซี่แล้วก็บางคนก็มีรถ โดยสารโดยเฉพาะมารับมาส่งเนาะ โอ้บางคนก็กลับเอง โอ้น้ำพุไอคอนสยามนี่ท่านผู้ชม <laughs> เห็นไหมครับเขาเจ้าเดินกันไปเยอะมากเลย โอ้ กลัวเปียกไหมเนาะ น้ำพุไอคอนสยามตรงนี้ก็เป็นแบบนี้เลยนะ ฝรั่งถ่ายรูปกันใหญ่เลยท่านผู้ชม น้ำพุไอคอนสยามสวยงามมาก คนเยอะมากจริงๆ เขาเจ้า มาเที่ยวไอคอนสยามเลยท่านผู้ชม โอ้น้ำพุไอคอนสยาม นี่แหละครับไอคอนสยามเห็นไหมครับ
ขอขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ
โอ้โหจบไปแล้ว
ท่านสามารถรับชมได้ทุกวันวันละ3รอบ ในเวลา 19 นาฬิกา 20 นาฬิกา และ 21 นาฬิกา
สุดยอดจริงๆ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ It's our great pleasure to present the show three times daily at 7 p.m.,
ไอคอนสยามจัดชุดใหญ่ไปเลย
8 p.m. and 9 p.m. Thank you.
ชุดใหญ่จริงๆคนก็เยอะจริงๆ
谢谢您观看 Iconic 多媒体灯光水。
ตอนนี้เรือดินเนอร์สมัยริเวอร์ไซด์กำลังเข้ามาเลยท่านผู้ชมเนี่ย ขอบสีชมพู สีฟ้าด้วย สวยงามมากเลยเรือดินเนอร์สมัยริเวอร์ไซด์เนี่ย จะเด่นมากสวยงามมากจริงๆ โอ้ คือได้ชอบเสียงเพลง เวลาบรรเลงส่งท้ายนักท่องเที่ยวขึ้นมาจากเรือดินเนอร์ ลงมาจากเรือดินเนอร์ เห็นไหมครับกำลังล่องเข้ามาโอ้โห สวยงามจริงๆ สวยงามมากครับ โอ้โห เห็นไหมครับ โอ้โห อยู่ไอคอนสยามประเทศไทยท่านผู้ชม สวยงามมากครับเห็นไหมครับ เด่นมากเลย เนี่ยทางเข้าก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะปลายเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้นักท่องเที่ยวขึ้นมาจากเรือดินเนอร์แล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้เดินกันใหญ่เลย แต่ถ้าจะอยู่ไกลๆหน่อยเนาะ วันนี้ สมัยริเวอร์ไซด์ ดูนี่ ฝรั่งเขาเจ้าขี่รถเข็นนะ รถเข็นอันนี้บังคับไปได้เลยนะโหสุดยอดมากเลย เจ้าก็เดินมาเยอะมากเลย สมัยริเวอร์ไซด์380 คน โอ้ ขึ้นมาก็เต้นด้วยเต้นเต้น <laughs> โอ้ คนอินเดียก็ยังเต้นเลยท่านผู้ชม <laughs> คนเวียดนามส่วนใหญ่จะมาอยู่สมัยริเวอร์ไซด์เที่ยวเรือดินเนอร์สมัยริเวอร์ไซด์ท่านผู้ชม โอ้สุดยอดมาก อันนี้จะเป็นคนอินเดีย เจ้าก็มายืนรอกันตรงนี้เนาะ โอ้พระเจ้าก็เดินไปเข้าห้างไอคอนสยามท่านผู้ชม เดินไปเข้าห้าง โอ้สาวอะไรสวยมากเลยน่ารักจริงๆ โอ้ทางนั้นยังเต้นกันใหญ่เลยน่าจะเป็นเวียดนามท่านผู้ชม พระเจ้าเต้นกัน โอ้โห เต้นกันใหญ่เลยไม่ทันเลยเนี่ยท่านผู้ชม เต้นกันใหญ่เย่เย่ สุดท้ายไม่ทัน จะพยายามปิดเศษเบอร์5ท่าที่4ไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าจะเต้นอีกไหมเนาะไม่เนาะ โอ้ <laughs> thank you thank you คนเยอะมากเลยท่านผู้ชมเจ้าพระยาปิดเศษ โอ้โห415 คน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมโอ้ เขาจะเลี้ยวเบิ่ง <laughs> นักท่องเที่ยวขึ้นมาจากเรือดินเนอร์ประเทศไทยแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ ไทยมายืนแอบแอบบังๆกัน <laughs> เขาเจ้าจะว่าเอา เยอะมากเลยท่านผู้ชม415 คน เห็นไหมครับ คนประเทศใดเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นฝรั่งอินเดียเนาะ ฝรั่งอินเดียผิวขาว โอ้ เขาเจ้าขึ้นมา เยอะมากๆวันหนึ่งนี่เขาเต้นเขาเติร์ดกันฝรั่งเนาะฝรั่งเต้นไม่ทันเลย นี่แหละครับ เที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย เพื่อนบ้านไม่มีเด้อท่านผู้ชมเดิมไม่มีเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชม เพื่อนบ้านไม่มีเรือดินเนอร์ประเทศไทยมีเรือดินเนอร์ มีแม่น้ำเจ้าพระยา หลายคนมากๆหลายชาติมากๆมาเที่ยว โอ้ เห็นไหมครับเขาเจ้าเดินกันใหญ่เลยเนี่ยโอ้ เนี่ยเขาเจ้าก็เดินไปแบบนี้เลยท่านผู้ชม บางคนก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะ เที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย เขาเจ้าทำกันแบบนี้ <laughs> เขาเจ้าแอบแบลแอบแบล มีแต่คนสวยๆงามๆหล่อๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม โอ้โห ประเทศไทย มีเรือดินเนอร์ให้ต่างชาติมาเที่ยวเห็นไหมครับ ต่างชาติชอบใจมากเลยนะ โอ้ เที่ยวไทย เที่ยวได้ทุกที่อยู่น้ำอยู่โคกเครื่องอยู่บนบกก็เที่ยวได้ อันนี้เที่ยวเรือดินเนอร์ โอ้ เขาเจ้าเดินกันเยอะมากๆเห็นไหมครับนู่น อ๋อ415 คนไม่ธรรมดา เห็นไหมครับ โอ้ เจ้าพระยาปิดเศษเบอร์ 5นี่ครับฝรั่งสวยมาก นี่ไงฝรั่งที่ว่าเต้นกันนะ ฝรั่งที่เต้นเต้นเติร์ดเติร์ดกันนะ ฮะอะไร โอ้โหอะไรเนาะ ดูดูดู <laughs> โอ้โห ฝรั่งดีใจใหญ่ <laughs> ได้มาเที่ยวประเทศเรือดินเนอร์ประเทศไทย คนญี่ปุ่นก็เย่เย่ <laughs> โอ้โห เยอะมากจริงๆท่านผู้ชม นี่แหละครับเรือไทยต่างชาติชอบใจมากๆ ฝรั่งอันนี้จะเป็นฝรั่งผิวขาวนะ โอ้โห หมดแล้ว ขึ้นมาหมดแล้วท่านผู้ชม เย่เย่เย่เห็นไหมครับเดินกันเป็นแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ก็เขาเดินไปเข้าห้างไอคอนสยาม เห็นไหมครับเขาเจ้าเดินกันเยอะจริงๆ ไอคอนสยามโชคดีมากๆมีต่างชาติมาเที่ยวมาอุดหนุน เยอะจริงๆเห็นไหมครับโอ้โห เยอะมากๆ ฝรั่งสวยงามมากเลยท่านผู้ชมเขาเจ้าเดินไปเข้าห้างไอคอนสยามนี่ท่านผู้ชมเนี่ย เดินลัดเลาะมาเนี่ยเป็นขบวนยาวมากเลย ท่าเรือที่2ไอคอนสยามนี่ท่านผู้ชมนี่ไปแล้วนี่ โอ้ ท่าเรือที่2ไอคอนสยามเจ้าพระยาพิเศษเบอร์6นี่ครับมาส่งนักท่องเที่ยว กำลังทยอยเดินขึ้นมา เยอะมากๆเลยนี่เห็นไหมครับ โอ้ท่าเรือที่2ไอคอนสยาม สุดยอดมากจริงๆ ท่าเรือที่2นี่จะเด่นมากเลยท่านผู้ชมเนี่ย วิวสวยมากเลยเห็นไหมโอ้โหเขาเจ้าเดินกันเยอะมากจริงๆเนี่ยตรงนี้ยังมีอยู่ท่านผู้ชมเนี่ย วันนี้มาถ่ายรูปกันอยู่ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เขาเจ้าเที่ยวกัน